สวัสดีจ้า กับข้าวเย็นนี้ ลาบอกไก่
ใส่เห็ดด้วย
ใส่เห็ด
อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าโคเลไปแล้ว บุ้ยโคเลวะซ่าน
อืม
นี่
ใส่ผักหอมด้วย
นี่จะมีผักหอม
มือไม่ล้างไปล้างใหม่ไป
มีผักหอมด้วย นี่จะใส่ผักหอมด้วยนะ
ต้นหอม เอาหั่น เห็นแต่มือ กล้วยก็ลาบใส่เหรอ
ไม่ไม่โอ้โหอันนั้นกินต่างหากเลย
อันนี้หมูแดดเดียว โชว์ก็เอา พูดดิ
แซ่บๆนัว
มีปลาแดกบองมี
หน่อยเดียวก็อยากเอามาโชว์
ส้มผัก
ๆเดี๋ยวนี้ค่อยใส่ตอนสุดท้าย
แก้วเจ๊กฮวยอะนะ
อร่อยเลย
เก๊กฮวยมีฟองด้วย
ไม่ต้องยำแล้ว
ใช่
เอาพรุ่งนี้จะผัดถั่วไอ้นั่นนะ
ถั่วแขกเหรอ
ไม่
ถั่วลันเตา
ไม่
ถั่วอะไรอ่ะ
อะไรนะ
โอเค
ถั่วอะไรที่กรอบๆพองๆ เนื้อเยอะๆอะ
เอาละมาใบ้ปริศนาคำไทยอ่ะมันคืออะไรคะทุกคน
ถั่วอะไรเนาะ
เขาเรียกถั่ว
โอ้ไม่ได้ดูดอกไอ้นั่นเนาะใครบอก
ไม่ใช่ถั่วลันเตาเหรอ ถั่วและ
ถั่วถั่วลันเตามันจะเป็น
ลูกกลม
ใช่ใช่คล้ายๆถั่ว
เออเออและอะไร
ๆถั่วถั่วลันเตา
อันแบนๆเขียวๆอ่ะ
เออเป็นแบนเขียวๆนั่นแหละ แล้วก็ลูกข้างในเป็นสีเขียว
อืม
เออเออถั่วแระเหรอ
อืม เขาเรียกถั่วอะไร
ๆเขาเรียกถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา มันแวบไม่ใช่เหรอลันเตา
อืม นี่มันอันใหญ่ขนาดนี้
มันมี มันจะมีอันที่มัน
มีสองอันเนาะ
มันอันใหญ่อย่างนี้
ก็นั่นแหละไม่ใช่เหรอ ก็เข้าใจว่ามันคืออันเดียวกัน
คนละอย่าง
ไม่รู้อะ
ที่เราซื้อวันนั้นไงแป้ง
ก็ถั่วนั่นแหละถั่วลันเตา
ใช่
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา
โอเค
ลันเตาผอมๆนะ
ชิมก่อน มาชิมก่อน
เอาใส่ไปเลยนั่น ไม่เอา อร่อยแล้วไม่เอา อร่อยแล้ว ใส่ผัก โอ้ย
ผักผัก
ตักให้เขาไวๆค่ะแป้ง
เรียบร้อย แซ่บๆ อร่อยมาก ทดสอบคลิปไหม?